กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้มาพบกับผมตุนในบีซีเกมเมอร์ครับ วันนี้อยู่ใน Classic Action เหมือนเดิมนะครับ ผมวันนี้จะกลับมาอัดนี่แหละนะ ไม่ได้อัดไปตั้งนานเลยนะผม ซึ่งผมได้ดูของ ค่อยเดี๋ยวค่อยไป ผมก็ภาษาจะมีคนติดตามน้อยแบบผมนะครับ ผมก็คิดว่าเขาก็คงยังสู้ต่อไปเพื่อจะให้มีคนติดตามเยอะเรื่อยๆนะครับ แต่ผมนี่ไม่เคยจะสู้เลย เพราะว่าผม ตอนนี้ผมจะขึ้นม.จุ๊บ จะยังไงอะ โอ้ โอเค ได้ปืนนี้มาเฉย โอเค ได้ใช้ฟรี 1 วัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดี ติดตั้งเลยนะครับ ผมก็จะไม่ต้องพูดขับขาด้วย ช่างแม่งเถอะ มาอ่ะ ลุยเลย Here we go ทำไมผมไม่อัดเกมลอย ไม่รู้สิครับ ขี้เกียจมั้ง อยากได้ปืนคริสต์มาสชิบหาย แม่งเป็นอะไรโคตรจะฟิน เมื่อปีที่แล้วก็มีปืนคริสต์มาสออกมา แต่กูไม่ได้เพราะว่าเขาคริสต์ไปแล้ว มีลายด้วย โอ้โห ใจเย็น เกือบตาย อะไรเล่ากระโดดทำไม เพลงแม่งโคตรตื่นเต้น แล้วมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แบบ อุ้ย ตาย ปืนแม่งโหดสัตว์ รอบชนะ หมายความว่าไง คือแบบ เกมนี้มันเขียนตัวหนังสือไม่ค่อยตรงนะ อ่านไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เล่นได้ ผมชอบ มันสนุกดี มันเป็นเกม FPS ที่ค่อนข้างจะเนื้อที่น้อยแล้วก็สนุกนะครับ อยากเล่น Mortal Kombat X อยู่นะครับ แต่ว่ามีสาระเขาเสนอมาให้แล้ว แต่ว่าผมมันเนื้อที่มันเหลือน้อยไง โหลด Mortal Kombat X ไม่ได้ โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยเหรอ ก็ต้องเล่น อะไรอะ เล่น Mortal Kombat ก็ต้องเล่นเลยนะครับ เขาเรียกอะไร ไอ้นั่นอะ ภาค 2 อะ ที่มันเป็นเงา Shadow Fight นะครับ ไปก่อน แต่ว่าก็ยังไม่ได้อัดอยู่ดีอะ ผมอยากอัดเกมไลน์อยู่นะครับ แต่ผมว่าผมยังกากเกินไปไง หายตัวไง ซึ่งผมอยากไปตัดมันก็ โอเค แต่ไม่รู้ว่าบอกกูเก่งกว่ามึงอีกอะไรประมาณนี้ผม ไม่มั่นใจในตัว ผม มัน ยังไงแต่ผมจะอัด Line Fighter เพราะ Line Fighter ผมก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียว ที่ของที่มัน ผมจะอัพของเป็น4ดาวแล้วก็บอกเลยนะจุดนี้ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบคน Overwatch Channel เท่าไหร่ Demon Dog เนี่ยเกลียดมาก เขาไม่ใช่ผมทำ channel เป็นคน ต่อจากคุณ Diamond Dog นะครับ แต่เขาเสือกแบบยังไงอะ อวดเก่งครับอวดเก่งอย่างเงี้ยแบบผมเนี่ยในเกมอวดเก่งแค่ในเกมไม่ได้อวดจริงในโลกจริงนะ ก็ในโลกจริงผมก็เป็นคนแบบ มันเป็นบ้าๆบอๆปัญญาอ่อนอะ โอ้เฮียแม่งมา3 รุม 1เหรอ3 รุม 1เหรอไอ้3 รุม 2เหรอ3 รุม 2เหรอ double kill ก็ไม่ได้ triple kill ไง triple kill รู้จักไหม แม่งเอ้ย เสียงไม่ได้ยิน ถ้าเสียงไม่ได้ยินก็ขอไปด้วยครับ จากไม่ triple kill อะ โอ้ไหนคือ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายมั้ง มีเสียงรบกวนก็ขอไปด้วยครับ โดดได้โดดโอ้โห ต่อหน้าเลยกูเห็นตะกี้กูเห็นนี่นี่นี่มึงคิดว่ากูไม่เก่งใช่ไหมล่ะ เก่งก็แล้วแต่มึงเด้แล้วแต่มึงเด้ ปืนนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างจะดีเนาะใน Classic Action เนาะ อะไรอะไร มันหลบมันลงมันหลบ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวซึ่งมันเป็นปืนอะไรอะ เออเน็ตกูกากใช่ไหมเนี่ย เน็ตกูกาก โอ้ยเน็ตมันเป็นอะไรเนี่ยเน็ตไม่ขึ้นนะดิ โอเคเดี๋ยวผมไป โอเคกลับมาแล้วสโปคงสโปแคปพี่อะไรนะ โอเค เลเวล 10ผมจะได้ใช้อย่างนี้นะครับแต่ผมก็ยังเลเวล8เพราะซึ่งผมไม่ได้เล่นต่อเนื่องอะไรเลยนอกจากอัดเสร็จอะ อัดเสร็จผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะ เดี๋ยวไปเปิดไอ้นี่ก่อนเลยวันนี้ เปิดมาได้อะไรเหี้ยอะไรนี่สไนเปอร์เอามาทำเหี้ย โอเค ซึ่งอีเวนต์ปืนคริสต์มาส อ้าวปืนคริสต์มาสหายไปไหน นี่ครับ ซึ่งอีเวนต์ปืนคริสต์มาส มันเป็นปืนที่ค่อนข้างจะ โคตรของแรงเลยนะเนี่ย ความเร็วยิง ความเร็วของการยิงก็ 100% นะ เสียหาย 27 นะ ระยะ แม่นยำ 71 โอ้แม่นมาก วิ่งก็ถ้าไม่วิ่งมันก็หนัก หนัก น้อยนะครับ 39 เอง ระยะ ยิงก็100 เมตรนะประมาณนั้น ถ้าเป็นในโลกจริงก็100 เมตร เป็นอาก้าอย่างนี้นี่แม่งโคตรสวยเลย กระสุน33 นัดทับ66ก็ได้แค่2แม็กนะครับ ทะลุเกาะนะครับ ยิงทะลุเกาะ เสียหายเคมีไม่มีนะครับ ฮีโร่โจมตีศูนย์นะครับ ยังไงอะคือมันใช้ไม่ได้ฮีโร่ ไม่รู้สิ
กูนึกว่าจะไปปล่อยหมูให้ฝูงมันกูว่า
โอ้มี101เพชรเฉย แต่กี้นี่มีนะช่างมัน ผมว่า อันนี้ เสียหายไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับตะกี้นี้หลุดครับผม ก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อปืนเก็บไม่ได้ซื้อดิเช่าปืนมา โอเคผมมีอยู่100บาทตอนนี้นะครับผมจะเช่าไปเลยนะครับ เอา ค่อนข้างที่จะเทพเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรอาวุธเข้าไปที่อาวุธนะครับมันเช่า
อยากได้ปืนอันนี้
กูไม่ให้
อยากยิงนะ
แม่ได้ถีบเลย
มึงแหละถีบกูแหละ
ยังไม่ได้ถีบเลยเด็กบ้า
มันถีบกูเหรอ
ลูกโมนี่ผมว่ามันก็น่าสนใจโอ้ลูกโมแรงนะเนี่ย ลูกโม่ดีกว่าครับ โอเค
แล้วมึงจะถีบกูทำไมวะเนี่ย กูแหละ
ส่งเนี่ย ต้อง VPS เลยโอ้อะไรของมันไม่รู้ ติดตั้งอย่างรวดเร็วครับ เหลือ30เพชรแล้วผมก็จะไปเก็บเพชรต่อนะครับผม โอเค ผมก็ไม่ได้มีปืนลูกโม่ ก็ผมบอกแล้วว่ามันมีการเช่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลอง ผมจะมาทดสอบปืนลูกโม่ในการสร้างห้องฝึกนะครับ แล้วก็ ตะกี้นี้ออกไปเพราะหลุดนะครับ โอเค สร้างห้องฝึกคือเอาสนามเล็กๆพอนะครับ คือสนามนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ด้วยความรวดเร็วครับ ไปครับลุยกันเลยครับ โอเคผมก็มีลูกโม่นะครับซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นปืนลูกโม่ทันทีเพราะว่าลูกโม่มันค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ เสียงผมเริ่มจะไปแล้วตอนนี้เสียงผมแตกหนุ่มแล้วครับผม แรงเหี้ยอะไรเนี่ย แรงชิบหาย ยิงไม่เข้าเนี่ยไอ้สัสโอ้โห double kill ยาวเลยอ่ะ อื้อหืออื้อหือ โอ้สุดยอดอะถ้าเปลี่ยนมันโคตรเท่ เท่เกินจะ บรรยายแล้วนะเนี่ยโอ้โหลูกโม่ถ้ายิงใกล้ๆนี่ ค่อนข้างที่จะ แรงเลยทีเดียวนะครับเนี่ย โอ้โห ตายไปแล้วครับหนึ่งรอบ ยิงใกล้ๆค่อนข้างที่จะแรงเลยเนาะ ก็ แต่อย่างหนึ่งคือ ตอนนี้ลูกโม่มันเป็นปืน ระดับดีระดับ เลเวล7ไง คือเลเวล7สีทองนี่ก็คือแบบโคตรจะแรงแล้วเนี่ย เหมือนเรา อะไรอะ เราสร้างห้องฝึกแต่ที่จริงผมก็ได้ฆ่าแต่บอท ถ้าเล่นกับคนจริงๆผมว่าน่าจะค่อนข้างที่จะมันกว่านี้ เพราะคนจริงๆมันมีเกราะด้วยไงบอทมันไม่มีเกราะ อะไรประมาณนี้ ก็ลูกโม่มันไม่มันเจาะมันไม่ได้ยิงมันยิงเกราะไม่แตกนะครับ ที่ผมฟังมานะลูกโม่มันน่าจะยิงเกราะไม่แตกแต่ว่าลูกโม่มันยังไงอะ ลูกโม่มันยิงทะลุเกราะครับ ทะลุเกราะกี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดอะ ลูกโม่ความแรง50นะที่ผมดูตะกี้นี้ โอเค ซึ่งมันเล็งไม่ได้นะ ดูจากการเปลี่ยนแม็กของลูกโม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเนี่ย ผมว่ามันจุกระสุนได้เยอะมากพอสมควรนะ double kill โอ้เป็นอะไรที่โคตรจะเท่เลยนะครับ ใช้ลูกโม่เนี่ย ใช้ลูกโม่ปืนสั้นด้วย นะ เลยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวผมเช่ามาประมาณ7วันมั้งถ้าจำไม่ผิด7วันก็คงจะได้ใช้ลูกโม่กันกระหน่ำนะครับ เล็งเหี้ยอะไร เล็งเหี้ยอะไรเล็งเหี้ยอะไรฮะ เออไม่มีคน มายิงผมตรงนี้ ไม่อยากจะเชื่อ คืนชีพเหรอ ไม่เอาครับ เพราะว่าคืนชีพนี่มันแบบ ไม่คุ้มนะ เพชรหนึ่งรอดีกว่า เพชรนี่เป็นอะไรที่หายากมากครับในคริสสิก โอ้ย เหี้ย ยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจังเลย คือผมไปซักผ้าแล้วก็อีกอย่างคือเกมมันหลุดครับ ถามว่าหลุดได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แขนยาวตรงไหน เขาเรียกไอ้ก๊วย ไม่ได้เรียกแก้ม เอ้า มันอัดอยู่คลิป ไม่รู้นะครับ โอเค ผมว่าก็เป็นอันจบแค่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ See you again. See you yesterday. โอ้ ให้แล้ว